ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีคนทั้งสิบสองราศีเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ส่งผลกระทบยังไงดีหรือปังไม่ปังยังไงไปดูดาวพฤหัสบดีย้ายราศีเนี่ยสำคัญตรงไหน ก่อนอื่นต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเลขรหัสของดาวคือเลขห้านะครับเราจะเห็นเลขห้า ตอนนี้กำลังจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สามสิบเมษายนสองพันหกสิบเจ็ดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ตอนนี้เรามาพูดถึงดาวพฤหัสบดีคือเลขห้าย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยกระทบดวง ทั้งสิบสองราศีในเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาพูดกันเลยนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมนะครับดาวชาวราศีกุมดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินนะครับแล้วก็เรือนลาภะ ไปจรอยู่ในเรือนบุตตะชัดเจนครับคนนี้จะได้เงิน เอาเงินไปต่อเงิน มีการลงทุนแปลกๆนะครับอันนี้ถามว่าดีไหมดีแต่ข้อเสียคือไม่ใช่ว่าจะดีซะทุกเรื่องสมมุติคุณไปลงสิบกิจการหรือ สองสาม กิจการแล้วแต่บางทีอาจจะมีทั้งดีและเสียเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนมฤตยูด้วย นะครับการลงทุนของคุณก็ต้องระมัดระวังรวมถึงบุตรหลานด้วยนะครับมีสิทธิ์ที่จะแท้งถ้าเกิดจะตั้งครรภ์อยู่ระวังจะแท้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ข้อดีคือเรื่องของการเงิน นะครับเงินเข้า แสดงว่าช่วงนี้ได้ข่าวดีการเงิน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะไปรีโนเวทจะไปแก้ไข หรือไปยื่นกู้สำเร็จ